นี้แล้วค่ะ บีบบังคับด้วยเกรดหรืออะไรไม่ใช่ใช่ไหมคะในขอดูมือน้องๆที่มาจากวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณกับนะคะวิทยาลัยการ ตอนนี้ให้น้องๆชมวิทยาไปก่อนเลยนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งค่ะนวัตกรรมนะคะจากทาง AP Honda เช่นกันนะคะก็ลองดูไปเรื่อยๆค่ะและปลดปล่อยนะคะทางด้านไอเดียเนี่ยออกมาสู่สายตาประชาชนค่ะซึ่งสำหรับกิจกรรมของเรานะคะในวันนี้ค่ะน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะน้องๆอาจจะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมค่ะงานใหญ่ระดับประเทศนะคะสำหรับค่ะบางกอก International Motor Show นั่นเองนะคะซึ่งน้องๆหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าเคยแต่ไปชมไม่เคยที่จะไปนะคะแสดงผลงานเลย ครั้งนี้แหละค่ะที่เราเปิดโอกาสนะคะให้กับน้องๆค่ะระดับประเทศก็ได้ค่ะซึ่งสำหรับวันนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะว่านะคะเราค่ะได้จัดนะคะกับทางบริษัท
งานใหญ่
AP Honda จำกัดค่ะซึ่งนะคะให้น้องๆเนี่ยได้ปลดปล่อยไอเดียออกมาค่ะวันนี้เรามีทั้งหมดนะคะ2โจทย์ด้วยกันค่ะให้กับน้องๆนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะโจทย์แรกค่ะจะเป็นทางด้านของรถมอเตอร์ไซค์นะคะ All New Scoopy i The Adventure สุดล่าซ่านิยมนั่นเองค่ะและสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะความซ่าท้าการผจญภัยค่ะกับรุ่นที่2นะคะทางด้านของ Zoomer X Life Unlock นะคะแสบสารจานนะคะที่คอยสนับสนุนค่ะและส่งเสริมโครงการดีๆให้โครงการดีๆแบบนี้นะคะกับน้องๆค่ะได้เข้าร่วมกับเราในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะท่านรองพิภพแก้วไสงวนนะคะรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ รวมไปถึงคณาจารย์นะคะจากวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีด้วยค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะอาจารย์ชวีชินพันธ์นะคะครูพาณิชยการวิทยาการอาชีพอู่ทองค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะต้องขอแนะนำค่ะร้านผู้จำหน่ายใจดีนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะต้องขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนจากร้านห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีประจันวัฒนยนต์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และบริษัทสามชุกวัฒนยนต์จำกัดนะคะ ร้านผู้จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าค่ะบริษัทสุพรรณมอเตอร์เซลจำกัดค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และอีกหนึ่งนะคะผู้ใหญ่ใจดีค่ะ บริษัทโคสิตฮอนด้าไบค์จำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณชัยวัฒน์คารวมิตร ตัวแทนจากบริษัท AP ฮอนด้าจำกัดค่ะ และอีกหนึ่งท่านค่ะที่ขาดไม่ได้เลยในวันนี้นะคะก็ต้องขอแนะนำค่ะวิทยากรพิเศษด้านการตลาดอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะมามอบความรู้ค่ะ แล้วก็ไอเดียต่างๆ ให้กับน้องๆในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณนิพาเลิศนิโลบล brand manager บริษัทบูไดรเวอร์ 1977 จำกัดค่ะ
พร้อมนำน้องๆมาสนุกเปลี่ยนโลกกันกับ Power of Fun Project นำเสนอไอเดีย ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์มันไม่เหมือนใคร กับแผน event marketing สุดแจ๋ว พร้อมนำเสนอในรูปแบบแปลกใหม่ แต่สร้างสรรค์ในแบบฉบับของตัวเอง งานนี้คณะกรรมการต้องสยบกับความซี้ดสุดแสบแบบนอกกรอบ
ก็กราบเรียน ตัวแทนจาก AP Honda นะครับ และทีมงานจาก ตัวแทนจำหน่ายจากสุพรรณบุรี นะครับ นักเรียนนักศึกษา ทุกวิทยาลัยนะครับ ในนามของวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีนั้นเนี่ยครับก็มีความยินดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ทาง AP Honda ที่ ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ให้เกียรติ ทางวิทยาลัยเทคนิคนะครับ อีก ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้เราได้ดูแลภาพรวมในการจัดงานครั้งนี้นะครับ จริงๆแล้ว ส่วนของจักรยานยนต์นั้นเนี่ยเป็นส่วนอาจจะพูดได้ว่าเป็นปัจจัยที่ สำคัญ ปัจจัยหนึ่งทีเดียว ไม่มีบ้านไหนเกือบไม่มีเลยบางที่ไม่มีจักรยานยนต์เลยครับ จะมีถ้าตามภาพเฉลี่ยตอนนี้ไม่แน่ใจว่า ตามสถิติที่เขาไปวิจัยกันจะเป็น2หรือ3คันต่อบ้านไม่แน่ใจนะครับ เพราะมีจำนวนมากเลยครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ พวกเราก็สนใจทุกคนเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ในการทำ ของ AP Honda ในครั้งนี้ ก็ทำให้เราเห็นว่าการตลาดนั้นมีความจำเป็นนะครับ แล้วก็สำคัญนักเรียนทุกคนนั้นที่ได้เข้ามานักศึกษานะครับ ก็คงต้องให้ความสนใจในส่วนนี้แล้วก็ช่วยกันนะครับทำกิจกรรมตรงนี้ ให้สำเร็จลุล่วงนะครับ มันจะเป็นประสบการณ์ของพวกเรานะครับ ที่ จะสร้าง องค์คาพยพที่ของวิทยาลัย ทางด้านอาชีวศึกษาเรานั้นให้ก้าวหน้าต่อไป ให้ความร่วมมือนะครับ และก็นี่เป็นครั้งหนึ่งที่ทางตัวแทนจำหน่ายนะครับทั้ง AP Honda เมื่อคราวที่แล้วก็มามอบ รุ่น CBR 300 ให้เรานะครับ ซึ่งก็ดีมากเลยนะครับ นี่เป็นครั้งนะครับ พวกเราก็ต้องให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือและส่งเข้าทีมงานเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ในโอกาสนี้นั้นทางวิทยาลัยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง AP Honda ส่วนกลางนะครับ ศรีประจันทร์วัฒนยนต์นะครับ สุพรรณมอเตอร์เซล และโกสิตมอเตอร์ไบค์นะครับ ที่ ให้ความสำคัญและก็ดูแลเด็กทางอาชีวศึกษาเทคนิคหรืออู่ทองสองพี่น้องก็แล้วแต่นะครับ เป็นอย่างดีนะครับ พวกเราก็มีทั้งไปฝึกงานทั้ง ได้รับ สื่อการเรียนการสอนต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้ ทางวิทยาลัยก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ และก็ขอเปิดการ จัดกิจกรรมครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะ ค่ะเดี๋ยวอยู่และวิทยาลัยการอาชีพอู่ทองค่ะ ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะแถวหน้าค่ะมาเลยค่ะ ไม่ตื่นไม่ตื่นแบบนี้ล่ะลูกมาเลย รูปนี้ขอแบบ1 2 3แล้วยิ้มสวยๆก่อนนะคะ1 2 3และขออีกภาพหนึ่งนะคะ1 2 3แล้วก็ ฮอนด้า มือขวาค้างไว้นะคะ1 2 3 ฮอนด้า เฮ้ยกินข้าวมาหรือยังอะตัวเอง เอาใหม่นะ1 2 3เยี่ยมค่ะแค่นี้หนูก็ดีใจแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ สวัสดีนะครับท่านอาจารย์นะครับท่านรองอธิการนะครับแล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะครับก็ทาง AP ฮอนด้าเองมีความยินดีนะครับก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเข้าสู่ในส่วนของสถาบันศึกษานะครับที่เราดำเนินการอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาผมเพิ่งมามอบ ตัวเครื่องยนต์ CBR 300 ให้กับวิทยาลัยนะครับก็ในส่วนของ ฮอนด้า เองก็จะมีจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้กันต่อเนื่องนะครับก็โดยเน้นทางในส่วนของสถาบันการศึกษานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมในส่วนของเดือนตุลานะครับก็จะมีในส่วนของ Honda Red Champion นะครับก็สำหรับนักศึกษาที่นักเรียนนะครับที่สามารถ แข่งขันทักษะนะครับเรื่องฟุตบอลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชนะนะครับเป็นตัวแทนไปเข้าคอร์สนะครับกับทีม ลิเวอร์พูลหรือแมนยูที่ประเทศอังกฤษ นะครับยังไงก็ทาง Honda เองก็ขอขอบคุณนะครับทางวิทยาลัยให้การสนับสนุนนะครับกิจกรรมต่างๆของ Honda ที่ผ่านมานะครับยังไงต้องขอขอบคุณมากครับ
ที่เชื่อว่านะคะสนใจแล้วก็อยากจะทราบค่ะทางด้านของรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีนะคะรายละเอียดทั้งหมดค่ะของการจัดกิจกรรม โจทย์ขั้นตอนนะคะรวมไปถึงเงินรางวัลค่ะให้กับน้องๆนะคะได้ทราบรายละเอียดกันทั้งหมดค่ะเกี่ยวกับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะซึ่งกิจกรรมค่ะโครงการประกวดแผนการสื่อสารทางการตลาดในรูปแบบนะคะการตลาดเชิงกิจกรรมค่ะภายใต้ 2 โจทย์ด้วยกันนะคะโจทย์แรกค่ะสำหรับนะคะ New Scoopy I The Adventure ค่ะสุดล่าซ่านิยมนะคะและอีกหนึ่งโจทย์ค่ะ Zoomer X Life Unbox แสบสัน Activity ของเราค่ะเป็น step 3 step ด้วยกันค่ะสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรม Marketing Plan นะคะ step แรกค่ะนั่นคือ step ที่น้องๆกำลังเข้าร่วมนะคะกับเราในวันนี้ค่ะนั่นคือการสัมมนานั่นเองนะคะก็จะมีวิทยากรค่ะพิเศษแล้วก็วิทยากรจากทางบริษัท AP Honda ที่จะมาให้นะคะรายละเอียดต่างๆค่ะและสำหรับนะคะ step ที่ 2 ค่ะนั่นคือ Presentation นะคะจะให้น้องๆค่ะได้นำเสนอนะคะทางด้านของผลงานค่ะที่น้องๆเนี่ยได้คิดมานะคะแล้วก็ได้เสนอ
มีประวัติโดยคร่าวๆในการทำตลาดรถจักรยานยนต์ยังไงบ้างนะครับ ก็ ฮอนด้า อันนี้เป็น นะครับก็หลักๆก็มี Honda Yamaha Suzuki นะครับ ในส่วนของประเภทรถนะครับ มีประเภทรถอะไรบ้างนะครับ ก็แบ่งเป็นอันแรกนะครับรถครอบครัวนะครับรถครอบครัวก็คือพวกรถที่มีเกียร์ นะครับมีโซ่ เรียกว่ารถที่มีโซ่นะครับก็พวกเวฟอะไรต่างๆนะครับเราเรียกว่ารถครอบครัว แล้วก็รถ Family Sport แล้วก็รถสปอร์ต นะครับ custom แล้วก็สกูตเตอร์หรือ AT ที่ตอนนี้เรานิยมกันอยู่นะครับ ในส่วนของกราฟด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสัดส่วนนะครับ ตอนนี้จะให้เห็นว่าแบ่งประเภทเป็นรถเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะครับ ตลาดใหญ่ๆ ตอนนี้รถครอบครัวประมาณ 48%นะครับ รถ AT ประมาณ 44%ตอนนี้นะครับ รถสปอร์ตเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็น 7% ก็เรายังถือว่าสู้คู่แข่งไม่ได้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใน VTR เมื่อสักครู่นี้บอกอะไรบ้าง ขี่ได้ระยะทางไกลนะครับ ประหยัดน้ำมันแค่นี้ ในช่วงสมัยก่อนยุคนั้นก็คือการประชาสัมพันธ์ก็คือเน้นแค่เรื่อง ประหยัดน้ำมันนะครับ ขี่ได้ระยะไกลนะน้ำมันแค่2 ลิตรเอง นะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยทาง
Let's see
Honda เองก็ได้มีการ
what curiosity can do. Hmm. Mm-hmm.
18th TT win for that man, John McGee.
Mm-hmm. Mm-hmm. Whoa.
Today's forecast, we should reach a high of 32.
Oh. Oh. Look.
こんにちは。
There. Hmm. <laughs>